อยากจะแปลงโฉมแล้วเนี่ย งั้นก็แต่งหน้าได้เลย ทรงผมเนี้ยไม่ผ่านนะ ใส่ไฮไลท์ผมซะหน่อย แล้วก็ทำท็อป จากนั้นก็ใส่กระโปรงยาว จากนั้นก็ประดับไปด้วยเพชรเลย สาดสีลงไปเล็กน้อย เสื้อผ้าจะได้ดูสวยไง แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตหนังดูดีไม่เบา อิซาเบลล่าไม่ใช่สาวน้อยแสนหวานอีกต่อไปแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อิซาเบลล่าออกมาเดินเล่นข้างนอก ตอนที่เธอกำลังเตรียมตัว เงาของเธอก็เปลี่ยนไป โอ้นั่นใครอ่ะ ฉันเป็นส่วนที่แข็งแกร่งยังไงล่ะ ทีนี้ก็ตาฉันแล้วเลยนะ ทุกคนจะได้รู้ว่าฉันแข็งแกร่งขนาดไหน อิซาเบลล่าปิดเดี๋ยวนี้เลยนะชอคุณยาย ปล่อยหนูเถอะค่ะ หนูอยากจะดีเจ ว้าวทั้งสองคนเป็นดีเจที่เจ๋งมากเลย เราจะต้องใช้ฝา แล้วก็ใส่โครง โทรศัพท์เกือบเสร็จแล้วนะ โทรศัพท์แบบนี้หายากเลย อ๋อรู้สึกว่าจะมีคนโทรมา เอ๊ะมาจากไหนกันนะ แล้วฉันเอามือถือไว้ไหนอะ อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่มือถือนี่นะ นี่มันคืออะไรกันน่ะ ฮัลโหล สายมันสั้นฉันไปไหนไม่ได้เลย โทรศัพท์แบบนี้ก็ได้ มือถือเนี่ยสะดวกกว่าตั้งเยอะเลย ได้เวลาเปลี่ยนรถมอเตอร์ไซค์แล้วล่ะ เราจะทาสีไฟ แอนโตนิโอขอยืมดอกไม้ก่อนนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยหนามเลย แม้เมืองนี้ก็น่าไปซิ่งเหมือนกันนะฉันได้รับเชิญไปงานปาร์ตี้เอาล่ะไปกันเลย ฮะอะไรนะนั่นคืออิซาเบลล่าเหรอ เดี๋ยวอิซาเบลล่าเธอขับเกิน limit นะจะต้องจ่ายค่าปรับมาก่อนเธอดูเปลี่ยนไปนะ ใบสั่งเหรอคนในงานปาร์ตี้ต้องชอบแน่เลย เราจะทาสีฝาพลาสติก แล้วก็ใส่ริบบิ้น ชุดกลองเหรอจะขาดไม่ได้ที่วงดนตรีร็อกอะ อิซาเบลล่าสายหวานกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่อ๋อโฆษณากลองอีกแล้วเหรอ เจ๋งจังเลยฉันเองก็อยากจะได้มาตั้งนานแล้วฮัลโหลค่ะใช่อยากจะออเดอร์หน่อย ของมาส่งแล้วครับ
Yay!
ของมาแล้วเธอดีใจมากจนเธอกลายร่างอีกครั้งหนึ่งนี่เธอไม่ดูให้ดีเดี๋ยวของออกมาก็ไม่ตรงปกหรอก อะไรกันล่ะเนี่ยก็ว่าทำไมมันถูกจังเลย
Oh!
โอ้ยจะตีกลองยังไงแค่มือเดียวกันล่ะ ไงเจ้าหนูน้อยมานี่มา ให้ฉันกอดหน่อยนะส่องกระจกหน่อยเหมือนจะขาดอะไรไปนะงั้นมาแปลงโฉมเธอกัน เราจะทำทรงผมโมฮอค แล้วก็ใส่คอเสื้อที่มีหนาม ใส่ detail ลงไป แหมเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย เปลี่ยนลูกสัตว์เลี้ยงแล้วก็ต้องเปลี่ยนเจ้านายซะด้วยสิและที่ขาดไม่ได้ ดนตรีประกอบของเราใช่เพลงร้องไง เย้ ได้เวลาโซโล่แล้วแล้วนายก็โซโล่ต่อนะในที่สุดก็ได้เล่นกลองสักที งั้นมาร้องเพลงต่อเช้งไปเลยเรานี่เข้าขากันดีนะ ทีเนี้ยก็ได้เวลาตัดต่อเสียงแล้ว เช้งเป็นบ้า high five <laughs> ดึงเชือกป่านออกเลย แล้วก็ถักเปียแบบนี้ให้ใหญ่ขึ้น จากนั้นก็ใส่บันไดเข้าไป มีดอกไม้เยอะเลย สงสัยจะเป็นฝีมือของอิซาเบลล่าแง่เลยอะ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ดัง คนทั้งบ้านต้องตื่นแน่เลย งั้นก็ซ่อนไว้ที่นี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยๆขึ้นห้องไป อ๋อ มีหน้าต่างพอดีเลย แล้วก็ซ่อนรอย <laughs> เจ๋ง เราจะต้องใช้หลอดกระดาษ แล้วก็ติดเข้าด้วยกัน จากนั้นก็โรย glitter แล้วก็ใส่แปรงเข้าไปเลยนะ ไม้กวาดเอาไว้กวาดพื้นไง
Aww.
<laughs> สนุกจังเลยเอ้าทำไมห้องมันถึงรกแบบนี้ฉันไม่มีเวลามาทำความสะอาดหรอกนะ โอ้ยง่วงจังเลย ในที่สุดก็เช้าแล้วจ้า อิซาเบลล่าตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะทำความสะอาดด้วยนะแต่ว่าคุณยาย ยายจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้นทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลยทำสิ อิซาเบลล่าขี้เกียจมากเธอก็เลยร่ายมนต์ลงบนไม้กวาด ช่วยทำความสะอาดให้หน่อยนะ ดีจริงๆเลย ดูเหมือนไม้กวาดจะเหนื่อยแล้วนะถ้าช่วยถอยไปหน่อยไม้กวาดเขาอยากจะพักผ่อนนะจะทำอะไรของนายเนี่ยนี่ทำอะไรอ่ะ
Hey!
อ๋อมานอนพักผ่อนอีกแล้วเหรอ งั้นก็เปลี่ยนตุ๊กตาตัวนี้กลายเป็นหุ่น เราจะค่อยๆใส่ดินเบาเข้าไปทีละนิดเกือบจะเสร็จแล้ว แล้วก็โรยด้วย glitter เลย จากนั้นก็ติดฐานเข้าไปแล้วก็ใส่ส่วนพลาสติก หุ่นโชว์ตัวนี้จะทำให้บ้านของเราดูสวยขึ้น โอ้นี่อะไรกันเนี่ยหุ่นอย่างนั้นเหรออ๋อฉันรู้แล้ว นี่ลองเสื้อฉันดูมะ <laughs> ดูแจ๋วเลย ขอถ่ายวิดีโอลง TikTok หน่อยนะ follower เนี่ยจะต้องชอบแน่ โอ้ยวันนี้เหนื่อยจัง ขอนอนพักก่อนนะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ bye เราจะใช้ไม้แล้วก็ตัดให้เท่ากัน ได้ที่จับแล้วนะ ติดใบไม้หลากสีลงไปเลย สวยดีอะ ร่มแสนสวยสำหรับคนสวยอย่างเธอจ้ะ อิซาเบลล่าออกมาเดินเล่นที่สวนหลังบ้าน เอ๊ะเหมือนจะขาดอะไรไปนะ ว้าวดูดอกไม้พวกนี้สิ กลิ่นหอมของดอกไม้ทำให้เจ้านกบินมาหาไงจ๊ะมาเป็นเพื่อนกันมา โอ้ไม่ฝนตกมาได้ยังไง วันนี้ดีจังที่มีเวทมนต์อยู่ด้วย กระโดดท่ามกลางสายฝน <laughs> สนุกจังเลย ว้าวเจ๋งชะมัด กล่องพลาสติกจะกลายเป็นอะไรเอ่ย เราจะตัดหลอดเลย อ๋อ มันคือเซตศิลปะนี่เอง อิซาเบลล่ามาที่เวิร์กช็อปเพื่อระบายสี จะใช้อะไรดี อันนี้ก็แล้วกันนะ อิซาเบลล่าสายหวานกำลังวาดรูปอยู่ แต่ว่าอิซาเบลล่าสายร็อกก็ปรากฏอะ มีอิซาเบลล่าตั้งสองคน แต่ทั้งสองคนก็มีจินตนาการ ว้าว สวยดีนะ ถึงทั้งสองด้านจะแตกต่าง ไม่ว่าเราจะมีกี่ด้าน มันก็ยังเป็นเราอยู่เสมอ